กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาเป็นมือดาบอันดับหนึ่งแห่งสำนักคุ้มภัยบ้านดาบจันเสี้ยว ซึ่งเป็นสำนักคุ้มภัยอันดับหนึ่งในเมืองหลวง ด้วยความที่ชายหนุ่มเป็นผู้ที่มีทักษะยุทธที่แกร่งกล้าที่สุดในสำนัก จึงเป็นที่รักและวางใจจากเจ้าสำนักเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจที่ยากเย็นแสนเข็ญเพียงใด เขาก็สามารถจัดการได้สำเร็จรุ่ล่วงอย่างเรียบร้อยทุกครั้ง ชายหนุ่มได้คบหาดูใจกับลูกสาวเจ้าสำนัก ซึ่งเจ้าสำนักเองก็สนับสนุน และหมายมั่นจะยกลูกสาวของตนให้กับชายหนุ่ม และให้สืบทอดกิจการของสำนักต่อไปในอนาคตอันใกล้
หากพวกเจ้าทั้งสองคนรักกัน ข้าก็มิขัดข้อง แต่เจ้าต้องแสดงฝีมือให้ข้ามั่นใจอีกสักหน่อย ว่าเจ้าสามารถที่จะดูแลลูกสาวของข้าได้จริงๆ ข้าจะได้วางใจยกลูกสาวของข้าให้แก่เจ้า และให้เจ้าได้สืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนักคุ้มภัยของเราต่อไปด้วย ข้าจะพยายามอย่างเต็มความสามารถครับ
อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่คุ้มกันตั๋วเงินหมื่นตำลึง แต่ระหว่างทางได้มีโจรป่าดักปล้นกลางทาง
หยุด นี่คือการปล้น
พวกเขาได้ต่อสู้กัน และชายหนุ่มก็สามารถกำราบเหล่าโจรป่าให้หมอบราบคาบได้ดั่งเช่นทุกครั้ง
ท่านจอมยุทธโปรดยกโทษให้พวกข้าด้วยเถิด พวกข้าสำนึกผิดแล้ว
แต่เมื่อชายหนุ่มเผลอ พวกโจรกลับแว้งกัดและซัดเขาจนตกหน้าผา
นี่แน่ หลอกง่ายเสียจริงๆนะเจ้านี่ <laughs> ฮ่าฮ่าไม่ว่าจะวรยุทธ์สูงส่งสักแค่ไหน มาเจอเล่ห์เหลี่ยมโจรฉลาดอย่างข้าก็เสียทุกราย
เพราะยังดีที่การตกหน้าผาในครั้งนั้นไม่ได้ทำให้ชายหนุ่มต้องถึงกับชีวิต แต่ทว่าเมื่อชายหนุ่มฟื้นขึ้นมา
ท่านหมอ ทำไมข้ามองอะไรไม่เห็นเลย การตกหน้าผาในครั้งนั้นทำให้สมองของเจ้าได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก และเส้นประสาทตาเสียหายอย่างมาก ข้าต้องขอโทษด้วย ข้าเองก็รักษาให้จนสุดความสามารถของข้าแล้ว
บอดยอดยุทธ
หวังว่าเจ้าคงจะเข้าใจนะ ในเมื่อเจ้ากลายเป็นคนตาบอดเช่นนี้ ข้าคงจะวางใจให้เจ้าแต่งงานกับลูกสาวของข้า และสืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนักของเราต่อไปมิได้อีกแล้ว อย่าว่าแต่จะดูแลลูกสาวของข้าเลย แม้แต่ตัวของเจ้าเองก็ยังดูแลมิได้ เรื่องดูแลสำนักของเรายิ่งไม่ต้องคิดเลย ท่านเจ้าสำนักโปรดให้โอกาสข้าน้อยสักหน่อยเถิด ข้าจะออกเดินทางตามหาหมอที่เก่งๆ มารักษาตาของข้าให้หาย ดังเดิมให้จงได้ โปรดให้เวลาข้าสักระยะ ข้าสัญญาว่าจะกลับมาเป็นสุดยอดฝีมือ ดังเช่นเดิมได้อย่างแน่นอน อย่างนั้นก็ได้ เพราะอย่างไรเสีย สุดยอดฝีมืออย่างเจ้าก็ไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆ ข้าเองก็เสียดายอยู่มิใช่น้อย
ชายหนุ่มจึงกล่าวร่ำลาคู่มั่นหมายของเขา
น้องหญิงสัญญากับข้านะว่าเจ้าจะรอข้ากลับมา
ข้าสัญญา และแล้วชายหนุ่มก็ได้ออกเดินทางตะลอนไปตามเมืองต่างๆ แล้วเฝ้าถามไถ่ผู้คนว่ารู้จักหมอที่มีฝีมือเก่งกาจที่สามารถรักษาดวงตาของเขาให้หายได้หรือไม่ แต่ทุกที่ที่ไปก็ไม่มีใครรู้จักเลย แต่ชายหนุ่มก็ไม่ลดละความพยายาม จนได้มาถึงเมืองเมืองหนึ่ง ชายหนุ่มได้ยินเสียงคนเล่านิทาน จึงได้เดินทางเข้าไปฟัง กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาออกตามหาไก่ที่ออกไข่เป็นทองคำ ชายหนุ่มฟังนิทานด้วยความเพลิดเพลินใจ
ช่างเป็นนิทานที่ล้ำลึกเสียจริงๆ
เมื่อนิทานจบแล้ว คนฟังคนอื่นๆ ก็ต่างพากันแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน นักเล่านิทานก็เก็บข้าวของแล้วเดินจากไปเช่นกัน ระหว่างทางที่หญิงนักเล่านิทานเดินทางไปนั้น เธอก็ได้เจอกับพวกโจรดักซุ่มอยู่
หวัดดีจ้ะน้องสาว ถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็ส่งของมีค่ามาเสียดีๆ
ไปให้พ้นนะพวกโจรชั่ว อย่ามายุ่งกับข้า
เอ๊ะ พูดดีๆไม่ยอมเชื่อ สงสัยอยากเจ็บตัว
และแล้วพวกโจรก็ได้แย่งเอาห่อผ้าของหญิงสาวมา แล้วเดินจากไป แต่แล้ว
วางห่อผ้าของแม่นางคนนั้นลง แล้วไสหัวไปซะ น้อยเจ้าบอด อยู่ดีไม่ว่าดี นั้นอยากเป็นวีรบุรุษ วันนี้ข้าต้องสั่งสอนให้เจ้ารู้จักเจียมตัวเสียหน่อยแล้ว เอาเลย รังแกสตรีและคนพิการคืองานถนัดของพวกเรา
ชายหนุ่มนั้นแม้เขาจะตาบอด แต่ด้วยทักษะยุทธอันสูงส่ง ก็ทำให้เขาสามารถเอาชนะพวกโจรได้อย่างง่ายดาย
ท่านจอมยุทธโปรดไว้ชีวิตพวกข้าด้วยเถิด พวกข้าเพิ่งหัดเป็นโจรครั้งแรก ต่อไปพวกข้าไม่กล้าทำอีกแล้วแหละ พวกเจ้ารีบขอโทษแม่นาง แล้วรีบไสหัวไปซะ ขอโทษแม่นางขอบคุณจอมยุทธที่เมตตาพวกข้าสัญญาว่าจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนด
ขอโทษแม่นางขอบคุณจอมยุทธที่เมตตาพวกข้าสัญญาว่าจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี
ี
ขอบคุณจอมยุทธที่ช่วยเหลือข้า
เรื่องเล็กน้อย ว่าแต่เจ้าเป็นสตรีเหตุใดจึงเดินทางคนเดียวเช่นนี้
ทำอย่างไรได้ก็ข้าอยู่ตัวคนเดียว อาชีพของข้าคือนักเล่านิทาน จึงจำเป็นต้องเดินทางเร่ร่อนไปตามเมืองต่างๆ พอเมืองไหนเล่าครบหมดทุกเรื่องแล้ว คนเริ่มเบื่อแล้ว ก็ต้องย้ายไปเมืองอื่นต่อไปเช่นนี้ แล้วท่านล่ะ คนตาบอดอย่างท่านจะเดินทางไปที่แห่งใดอย่างนั้นหรือ
ข้าไม่มีจุดหมายหรอก ข้าพเนจรไปทุกหนแห่ง เพื่อออกตามหาหมอที่จะสามารถรักษาดวงตาของข้าให้กลับมามองเห็นดั่งเดิมได้ แม่นางเดินทางไปมาแล้วหลายที่ เคยที่จะพบเจอบ้างหรือไม่
ข้าต้องขอโทษด้วย ข้าไม่เคยพบเจอหมอที่เก่งๆแบบนั้นเลยสักหนเดียว
อย่างนั้นก็มิเป็นไร เช่นนั้นข้าก็ขอตัว
อย่างไรข้าจะช่วยถามไถ่ผู้คนให้อีกแรงนะ ข้าขอลา
เดินทางระวังตัวด้วยนะแม่นาง
ชายหนุ่มเฝ้าฟังฝีเท้านักเล่านิทานเดิมจากไป แต่แล้วเขาก็คิดบางอย่างขึ้นได้ จึงได้เอ่ยขึ้นมาว่า
อย่างนี้ดีไหม ในเมื่อทั้งเจ้าและข้าต่างก็ต้องรอนแรมไปยังเมืองต่างๆเช่นเดียวกัน เจ้าคงต้องการคนคุ้มภัย ส่วนข้านั้นตาบอด การที่ได้ฟังนิทานของเจ้า นับเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยให้ข้าได้ผ่อนคลายความตึงเครียดได้บ้าง อย่างนั้นเราเดินทางไปด้วยกันเสียเลยดีไหม
อย่างนั้นก็ดีสิท่าน หญิงสาวเอ่ยด้วยความดีใจ นับแต่วันนั้น ชายหนุ่มและหญิงนักเล่านิทานจึงได้เดินทางพเนจรไปด้วยกันทุกหนแห่ง เมืองแล้วเมืองเล่า พวกเขาต่างถ้อยทีถ้อยอาศัย และพึ่งพาช่วยเหลือกันในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งขาด หนทางแถวนี้มีแต่สิ่งกีดขวาง ต้นไม้ล้มระเนระนาดเต็มไปหมด ท่านต้องเดินระวังหน่อยนะ เอามือเกาะหลังข้าเดินไปก็แล้วกัน
ขอบใจเจ้ามากที่ผ่านมาข้าทั้งล้มทั้งโดนกิ่งไม้บาดมาตลอดเลยนะเนี่ย ข้าจะสอนเพลงดาบให้กับเจ้าเอาไหม เจ้าจะได้เอาไว้ป้องกันตัวในวันที่ข้าไม่อยู่ด้วย
ดีสิท่าน
อย่างนั้นก็รับดาบไป จับดาบให้มั่นนะ และต้องฟันอย่างมั่นใจ
ให้ ให้
อืม ต้องอย่างนั้น
อยู่มาวันหนึ่ง หญิงนักเล่านิทานก็ได้เข้ามาหาชายหนุ่มด้วยท่าทางกระตือรือร้น
มีอะไรหรือแม่นาง วันนี้เจ้าจึงดูท่าทางตื่นเต้นเป็นพิเศษ
วันนี้ข้าได้ยินพวกคนที่มาฟังนิทาน เขาพูดกันถึงนักพรตปริศนาผู้หนึ่ง ท่านรอบรู้เรื่องราวมากมายในใต้หล้า สามารถไขเรื่องคับข้องใจให้กับผู้คนมานับไม่ถ้วน ข้าว่าบางทีท่านนักพรตอาจจะรู้วิธีรักษาดวงตาของท่านให้หายได้ก็ได้นะ เราพากันไปขอคำชี้แนะจากท่านนักพรตกันดีไหม
อย่างนั้นจริงๆหรือ แล้วท่านนักพรตคนที่ว่านั่นอยู่ที่ไหนอย่างนั้นหรือ
เขาปัญญายุทธ เมื่อเป็นเช่นนั้น เช้าวันต่อมา ทั้งสองจึงพากันเดินทางไปยังเขาปัญญายุทธโดยพลัน
คารวะท่านนักพรต
มาหาข้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือ ชายหนุ่มจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟัง
ท่านนักพรต ท่านพอที่จะช่วยรักษาดวงตาของข้าน้อยให้กลับมามองเห็นได้หรือไม่
ข้าต้องเสียใจด้วย ข้ามิสามารถรักษาดวงตาให้กับเจ้าได้หรอก
อย่างนั้นท่านพอที่จะรู้จักหมอที่เก่งๆที่รักษาได้หรือไม่
ข้าก็มิรู้จักเช่นกัน เมื่อชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกหมดหวังและเสียใจเป็นอย่างมาก
อย่างนั้นข้าน้อยคงต้องทำใจเสียแล้ว เพราะขนาดท่านนักพรตที่ผู้คนร่ำลือกันว่ารอบรู้เรื่องราวมากมายในใต้หล้ายังมิอาจช่วยเหลือข้าน้อยได้ ข้าน้อยคงมิอาจที่จะมองเห็นสิ่งใดได้อีกต่อไปแล้ว
เจ้าอย่าเพิ่งสูญสิ้นความหวังไปเลย แม้จะมิสามารถรักษาดวงตาของเจ้าได้ แต่ก็มิได้หมายความว่าเจ้าจะมองเห็นมิได้
แม้ดวงตาจะมืดบอดก็ยังสามารถมองเห็นได้อย่างนั้นหรือ
ถูกต้องแล้ว
จะเป็นเช่นนั้นไปได้อย่างไร ขณะที่ที่ข้าน้อยยืนอยู่นี่รอบตัวมีอะไรอยู่บ้าง แม่นางที่มากับข้าน้อย นางยิ้มอยู่หรือไม่ ก็ยังมิรู้เลย
วิถีทางที่ใช้มองต่างหากคือสิ่งสำคัญ คนเรานั้นมิได้มองเห็นจากดวงตาเพียงอย่างเดียว หากมีความตั้งใจ เจ้าย่อมสามารถใช้สิ่งอื่นในการมองเห็นแทนดวงตาได้เช่นกัน
มองโดยมิใช้ดวงตา ข้าน้อยจะขอลองดู
ชายหนุ่มจึงพยายามสงบสติและพิจารณาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว
ท่านนักพรต ข้าน้อยมองเห็นแล้ว ข้าน้อยได้กลิ่นของต้นไม้ และได้ยินเสียงใบไม้กระทบกันค่อนข้างหนาแน่น แสดงว่าข้าน้อยกำลังยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อย่างแน่นอน และแม่นางที่มากับข้าน้อยนั้น นางต้องกำลังยิ้มและดีใจอยู่อย่างแน่นอน เพราะข้าน้อยได้ยินเสียงลมหายใจของนางที่ถี่ขึ้น ถูกต้องหรือไม่ครับ
ถูกต้องแล้ว เจ้าเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว สมแล้วที่เป็นผู้มีทักษะยุทธ เมื่อได้รับคำชี้แนะจากเฉินกุ้ยเซียงแล้ว ทั้งสองจึงได้ขอตัวลากลับ
แม้วันนี้จะมิสามารถรักษาดวงตาให้หายได้ แต่วันนี้ข้าน้อยกลับรู้สึกได้เห็นแสงสว่างขึ้นมาอีกครั้ง ขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะ
ชายหนุ่มยังคงออกตามหาหมอที่จะสามารถรักษาดวงตาของเขาได้ต่อไป แต่การได้พบกับเฉินกุ้ยเซียงในครั้งนั้น ทำให้จิตใจของชายหนุ่มรู้สึกคลายความกลัดกลุ้มอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ที่ผ่านมาจิตใจของข้ามีแต่ความท้อแท้และสิ้นหวัง แต่ตอนนี้ข้ารู้สึกมีความหวังและกำลังใจเพิ่มขึ้นมากเลย
เห็นท่านเป็นแบบนี้ ข้าเองก็พลอยดีใจไปด้วย ตั้งแต่รู้จักกับท่านมา ข้าเพิ่งเคยเห็นท่านเบิกบานเช่นนี้เป็นครั้งแรก
อย่างนั้นเลยหรือ ว่าแต่แม่นาง เจ้ากำลังเขียนสิ่งใดอยู่อย่างนั้นหรือ
อะเออ พอดีข้ากำลังแต่งนิทานเรื่องใหม่อยู่นะ
เรื่องใหม่อย่างนั้นหรือ เล่าให้ข้าฟังสักหน่อยสิ เรื่องเก่าข้าฟังจนหมดแล้ว อยากฟังเรื่องใหม่ๆแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องแต่งให้จบก่อน ถึงจะเล่าได้ มิอย่างนั้นจะไม่สนุก
เล่านิดเดียวก็มิได้หรือ
นิดเดียวก็ไม่ได้ หลายเดือนผ่านไป พวกเขาทั้งสองยังคงพเนจรร่อนเร่ไปยังเมืองต่างๆ ดังเช่นเดิม จนได้วกกลับมายังเมืองเมืองนี้อีกครั้ง และได้พบกับเฉินกุ้ยเซียงอีกครั้งโดยบังเอิญ พวกเขาจึงได้เข้าไปคารวะเพื่อทักทาย
คารวะท่านนักพรต ขอบคุณที่ท่านได้ช่วยเหลือข้าน้อยในวันนั้น
คนขับรถม้า โปรดจอดรอสักประเดี๋ยวนะ ข้ามีเรื่องสำคัญต้องไปคุย
ได้ครับ
พ่อหนุ่ม ข้าก็กำลังอยากเจอตัวพวกเจ้าอยู่พอดีเลย
ท่านนักพรตท่านมีเรื่องอันใดอย่างนั้นหรือ
พอดีข้าเพิ่งได้รู้จักกับหมอเทวดาผู้หนึ่ง ซึ่งมีฝีมือเก่งกาจเยี่ยมยุทธ น่าจะสามารถรักษาดวงตาของเจ้าให้หายเป็นปกติได้ ชายหนุ่มเมื่อได้ฟังก็ดีใจเป็นอย่างมาก เขาจึงรีบถามต่อไปทันที
จริงๆหรือครับ แล้วท่านหมอเทวดาผู้นั้นอยู่ที่หนแห่งใดอย่างนั้นหรือ
หมอเทวดาผู้นี้ท่านได้วางมือจากยุทธภพมานานแล้ว และอาศัยหลีกเร้นผู้คนในป่าลึก จึงไม่ค่อยมีผู้ใดรู้จักนัก มา ข้าจะบอกหนทางไปให้ เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้บอกทางแล้ว พวกเขาทั้งสองก็กล่าวขอบคุณ แล้วเฉินกุ้ยเซียงก็เดินทางจากไป พรุ่งนี้เช้าเรารีบเดินทางไปหาท่านหมอเทวดากันเลยดีไหม
ดีสิ ข้าเฝ้ารอวันนี้มานานแล้ว
และแล้วเช้าวันต่อมา พวกเขาก็ได้เดินทางไปพบหมอเทวดาตามเส้นทางที่เฉินกุ้ยเซียงได้บอกไว้ ข้าคิดว่าน่าจะเป็นที่นี่แหละ ลักษณะของบ้านเหมือนกับที่ท่านนักพรตได้บอกไว้เลย ว่าแล้วพวกเขาจึงได้ตะโกนเรียกคนที่อยู่ในบ้านทันที นี่ใช่บ้านของหมอเทวดาหรือไม่ แต่ก็ไม่มีเสียงใดตอบกลับมา บังเอิญหญิงนักเล่านิทานได้เหลือบไปเห็นคนแก่ผู้หนึ่งนั่งตกปลาอยู่ริมแม่น้ำใกล้ๆนั่น จึงได้ตัดสินใจเดินเข้าไปไถ่ถาม ท่านผู้เฒ่า ท่านคือท่านหมอเทวดาใช่หรือไม่
พวกเจ้าทักคนผิดแล้วแหละที่นี่มิมีหมอเทวดาหรอก ท่านหมอเทวดาโปรดเห็นใจข้าน้อยด้วยเถิดข้าน้อยรู้ว่าต้องเป็นท่านอย่างแน่นอนเหตุใดเจ้าจึงคิดเช่นนั้นข้าน้อยเป็นคนตาบอดจึงต้องใช้วิถีทางอื่นมองแทนตาข้าน้อยได้กลิ่นยามากมายจากในบ้านของท่านคนทั่วไปคงไม่มีใครปรุงยาเล่นในบ้านอย่างแน่นอนอืมเจ้าไม่ใช่ธรรมดาแต่อย่างไรข้าก็คงจะช่วยอะไรเจ้ามิได้หรอกข้าวางมือจากยุทธภพมานานแล้ว
ได้โปรดเถิดท่านหมอ พวกข้าน้อยเดินทางมาแล้วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำเพื่อค้นหาตัวท่าน แต่ก็ไม่พบ เคราะห์ดีที่ท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงแห่งเขาปัญญายุทธท่านเมตตาและช่วยชี้ทางมาให้
อาจารย์เฉินอย่างนั้นหรืออืมอย่างนั้นพวกเจ้าก็คือบอดยอดยุทธกับหญิงนักเล่านิทานสินะ
ใช่แล้วค่ะ
นับว่าพวกเจ้ายังมีบุญอาจารย์เฉินเคยมีบุญคุณต่อข้าและได้ขอร้องให้ข้าได้ช่วยเหลือพวกเจ้าหากพวกเจ้ามาหาเมื่ออาจารย์เฉินถึงกับได้ออกปากเช่นนี้ท่านคงเห็นแล้วว่าพวกเจ้าคู่ควรที่จะได้รับการช่วยเหลืออย่างนั้นไหนข้าขอดูอาการสิ
และแล้วหมอเทวดาก็ตกลงที่จะรักษาดวงตาให้กับชายหนุ่ม
การรักษาดวงตาของเจ้าจำเป็นต้องผ่าตัดใหญ่หลายจุดบนใบหน้าเพื่อเชื่อมต่อเส้นประสาทของดวงตาซึ่งย่อมส่งผลให้เจ้าต้องเสียโฉมอย่างหลีกเลี่ยงมิได้เจ้าจะยอมรับได้หรือไม่ขอเพียงให้ข้าน้อยกลับมามองเห็นได้อีกครั้งเรื่องแค่นี้นับว่าเล็กน้อยอย่างนั้นก็ดี
แล้วการรักษาก็เป็นไปได้ด้วยดี ผ่านไปหลายวันจนถึงวันที่ต้องดึงผ้าปิดตาออก
ค่อยๆลืมตานะ
เป็นอย่างไรบ้าง ตาของท่านมองเห็นอะไรได้บ้างหรือยัง
อืมข้ามองเห็นได้ดั่งเดิมแล้วชัดแจ๋วเลย
ชายหนุ่มเอ่ยด้วยความดีใจและมองไปรอบๆตัวด้วยความตื่นเต้น
แม่นางเจ้าคงเป็นหญิงนักเล่านิทานใช่หรือไม่
ใช่แล้ว หญิงสาวเอ่ยตอบด้วยความตื่นเต้นเช่นกัน เมื่อการรักษาลุล่วงได้ด้วยดีแล้ว พวกเขาจึงได้ขอตัวลากลับ
ขอบคุณท่านหมอเทวดาที่ได้ช่วยเหลือข้าน้อยไว้บุญคุณในครั้งนี้ข้าน้อยจะมิลืมเลือนเลย
พวกเขาได้เดินทางกลับ หญิงสาวเดินไปก็ยิ้มไปด้วยจิตใจที่ชื่นบานตลอดทาง ระหว่างทางชายหนุ่มก็ได้หันมาเอ่ยถามหญิงสาวว่า
แม่นางข้าขอถามอะไรเจ้าสักหน่อยเถิดในฐานะที่เจ้าเป็นผู้หญิงหากเจ้ามีคนรักที่หน้าตาเป็นแบบข้าเจ้าจะยอมรับได้หรือไม่
แหมถามอะไรเช่นนั้น ไม่ว่าท่านจะหน้าตาเป็นเช่นไร ข้าก็มิเคยนึกรังเกียจท่านเลย
เช่นนั้นก็ดีเลยข้ามีความมั่นใจขึ้นมาแล้วแหละอย่างนั้นเมื่อเดินทางพ้นป่าข้างหน้าแล้วข้าคงต้องขอลาจากเจ้าแล้วแหละนะเพราะข้ามีเรื่องสำคัญต้องไปทำ
เรื่องสำคัญอันใดอย่างนั้นหรือ
ข้าต้องกลับไปแต่งงานกับคู่มั่นหมายของข้าน่ะสิและต้องเตรียมตัวสืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนักคุ้มภัยของข้าด้วย
เช่นนั้นข้าก็ยินดีกับท่านด้วย เมื่อออกมาพ้นป่า ชายหนุ่มก็แยกทางจากไป ใจของหญิงสาวอยากจะเอ่ยปากรั้งชายหนุ่มไว้ แต่ก็ได้แต่เฝ้ามองชายหนุ่มเดินจนลับไป ด้วยหัวใจแตกสลาย อย่างไรก็กลับมาเยี่ยมข้าบ้างนะ เมื่อชายหนุ่มกลับมาถึงสำนักของเขา
ท่านเจ้าสำนัก ข้ากลับมามองเห็นดั่งเช่นเดิมอีกครั้งแล้ว บัดนี้ข้าพร้อมที่จะสานต่องานต่างๆต่อไปได้แล้วล่ะครับ เจ้ากลับมามองเห็นอีกครั้งก็นับว่าดีอยู่หรอก แต่เรื่องการแต่งงานกับเรื่องสืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนักคงต้องพิจารณาใหม่แล้วล่ะนะ อ้าว ทำไมอย่างนั้นหรือครับ ก็ใบหน้าของเจ้าอัปลักษณ์เช่นนี้ ข้าจะให้ลูกสาวของข้าแต่งงานด้วยได้อย่างไร ทั้งตำแหน่งเจ้าสำนัก หากผู้คนเห็นเจ้าสำนักของเรา มีใบหน้าดุจดั่งปีศาจเช่นนี้ ใครจะเคารพนับถือ ใครเขาจะอยากจ้างให้ทำงานใหญ่ หวังว่าเจ้าคงจะเข้าใจนะ แต่ข้ากับน้องหญิงรักกันด้วยใจจริงนะครับ น้องหญิง เจ้าล่ะว่าอย่างไร
ข้าคงต้องทำตามความคิดเห็นของท่านพ่อ เออ แล้วต่อไปท่านเลิกเรียกข้าว่าน้องหญิงเสียด้วยนะ เพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว ชายหนุ่มเมื่อได้ฟังก็รู้สึกปวดใจเป็นอย่างมาก เขาถึงกับทรุดลงกับพื้นอย่างไร้เรี่ยวแรง
ในเมื่อคุยกันรู้เรื่องก็ดีแล้ว เจ้าก็กลับไปพักผ่อนเถิดนะ
ชายหนุ่มก้าวขาซึ่งไร้เรี่ยวแรงออกมาจากสำนัก เขาเดินไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย ด้วยจิตใจที่เลื่อนลอย เพราะความใฝ่ฝันอันสูงสุดในชีวิตของเขาได้สูญสลายไปจนหมดสิ้นแล้ว
ที่ข้ามีกำลังใจสู้ทนอยู่ทุกวัน ก็เพื่อรอให้ถึงวันนี้ มินึกเลยว่ากลับเป็นวันที่ต้องสูญสิ้นทุกอย่าง
เขาตัดสินใจเดินกลับไปหาหญิงนักเล่านิทานอีกครั้ง เมื่อหญิงนักเล่านิทานเห็นชายหนุ่มกลับมา เธอก็ดีใจเป็นอันมาก เธอรีบเข้ามาหาชายหนุ่ม แล้วเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่เบิกบานใจว่า ไหนท่านว่าจะกลับไปสำนักของท่านอย่างไรล่ะ ไฉนจึงกลับมาเร็วนัก
ที่นั่นไม่มีสิ่งใดที่มีความหมายสำหรับข้าอีกแล้ว
อย่างนั้นท่านจะกลับมาผจญภัยไปทั่วหล้ากับข้าเหมือนเช่นเดิมอย่างนั้นหรือ
เปล่าหรอก ข้ามาเพื่อร่ำลา ต่อไปเราคงไม่มีโอกาสที่จะได้เจอเจอกันอีกแล้วนะ เพราะข้ามีงานสำคัญที่ต้องไปทำในที่แสนไกล ขอให้เจ้าดูแลตัวเองให้ดี และหมั่นฝึกปรือเพลงดาบที่ข้าเคยสอนเจ้าไว้ เพื่อใช้ป้องกันตัวนะ ข้าต้องไปแล้ว
ท่านอย่าไปเลย อยู่กับข้าเถิดนะ หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปราวกับเป็นคนละคน แต่ไม่ว่าหญิงสาวจะอ้อนวอนอย่างไรก็ไร้ผล เพราะชายหนุ่มไม่ได้ยินเสียด้วยซ้ำ เขาเดินจากไปอย่างไม่สนใจสิ่งใด แม้แต่สายฝน ชายหนุ่มเดินไปจนถึงชายป่าแห่งหนึ่ง แล้วก็คุกเข่าลง เขาหยิบเอามีดสั้นที่พกติดตัวไว้เสมอ ออกมากำไว้แน่นพร้อมกับรำพึงรำพันกับตนเองว่า
สิ่งที่ข้าเฝ้ารอ เฝ้าฝัน และทุ่มเทมาทั้งชีวิต กลับสูญสลายไปจนสิ้น ข้าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อประโยชน์อันใด ในเมื่อโลกนี้มีแต่ความทุกข์ ความผิดหวัง ข้าขอจากไปเสียดีกว่า ปัญญายุทธชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง
แต่ดวงชะตาเขาคงยังไม่ถึงคาด บังเอิญนักพรตเฉินกุ้ยเซียงได้เดินผ่านมาแถวนั้นพอดี จึงได้เอ่ยห้ามเอาไว้ได้ทัน หยุดก่อนเถิดพ่อหนุ่ม เหตุใดเจ้าจึงคิดด่วนจากโลกนี้ไปเช่นนั้นด้วยเล่า
โลกนี้มีแต่ความทุกข์ระทม สิ่งที่ข้าน้อยเฝ้าฝันแหลกสลายไปจนสิ้น หนำซ้ำคนที่ข้าน้อยรัก คนที่ข้าน้อยเคารพ ก็ยังหักหลังอย่างมิสนใจใยดี แม้นข้าน้อยอุตส่าห์ดิ้นรนหาหนทางรักษาดวงตา จนหายเป็นปกติแล้ว โลกก็ยังมิเลิกเล่นตลกเสียที ข้าน้อยจะมีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อประโยชน์อันใด
เจ้ารักษาดวงตาจนหายแล้วอย่างนั้นหรือ ข้ายังเห็นว่าตาของเจ้ายังมืดบอดอยู่เลย
ไฉนท่านจึงกล่าวเช่นนั้น ก็นี่ไง ข้าน้อยเห็นทุกอย่างชัดแจ๋วเลย จะมืดบอดได้อย่างไร
โลกนี้มีด้านสว่างมากมาย แต่เจ้ากลับมองเห็นแต่ด้านที่มืดมิด โลกนี้มีด้านดีอยู่มากมาย แต่เจ้ากลับมองเห็นแต่ด้านที่เลวร้าย คนที่รักเจ้าก็มีอยู่มากมาย แต่เจ้ากลับมองเห็นแต่คนที่เกลียดชังอย่างนี้จะต่างอะไรกับตอนที่เจ้าตาบอดอย่างนั้นหรือ ดุจดังสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา เมื่อชายหนุ่มได้ฟังที่เฉินกุ้ยเซียงกล่าว เขาก็นึกทบทวนถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และก็ได้เข้าใจในที่สุด
ท่านนักพรต ท่านเคยสอนข้าน้อยไว้ว่า วิถีทางที่มองโลกคือสิ่งสำคัญ ข้าน้อยเคยคิดว่าเข้าใจดีแล้ว แต่หาได้ลึกซึ้งไม่ แม้นดวงตามืดบอด แต่มองด้วยวิถีทางที่ถูกต้อง ก็ยังเห็นแสงสว่างได้ แต่ตาดีที่มองด้วยวิถีทางที่ผิด กลับมองเห็นได้แต่ความมืดมิด เวลานี้ข้าน้อยมองเห็นแต่ความมืดมิด ยิ่งกว่าตอนที่ตาบอดเสียอีก บัดนี้ข้าน้อยเข้าใจทุกอย่างอย่างถ่องแท้แล้ว
เมื่อเจ้าเข้าใจได้เช่นนั้นก็ดีแล้ว เมื่อทุกอย่างคลี่คลายแล้ว ชายหนุ่มจึงได้ขอตัวลาจาก
ขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะให้ข้าน้อยได้พบแสงสว่างได้อีกครั้ง บัดนี้ข้าน้อยเห็นแล้วว่าโลกเรานี้ยังมีด้านดี ยังมีคนที่รักเราอยู่อีกมากมาย ข้าน้อยเห็นหนทางที่จะก้าวเดินต่อไปในชีวิตแล้ว
ชายหนุ่มเดินจากเฉินกุ้ยเซียงไปด้วยจิตใจที่เบิกบานอีกครั้ง ส่วนหญิงนักเล่านิทาน เธอยังคงดำเนินชีวิตในการเป็นนักเล่านิทานต่อไป เธอเล่านิทานด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อย กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีจอมยุทธผู้หนึ่ง เขาเป็นสุดยอดฝีมือที่วรยุทธ์สูงส่ง และมีจิตใจที่เอื้ออารี แต่น่าเสียดายที่ดวงตาของเขาบอด ผู้คนจึงเรียกเขาว่า บอดยอดยุทธ ผู้คนที่มาฟังต่างรู้สึกได้ถึงความเศร้าหมองในจิตใจของเธอ
ทำไมนิทานเรื่องนี้มันเศร้าเช่นนี้ ข้ามิเคยได้ฟังนิทานที่เศร้าอย่างนี้มาก่อนเลย
เมื่อนิทานจบลง
แม่นาง ทำไมนิทานของเจ้าตอนจบจึงเศร้าเช่นนี้ เจ้าช่วยแต่งใหม่ให้จบอย่างมีความสุขมิได้หรือ
ทำเช่นนั้นก็ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะต่อให้แต่งใหม่พวกท่านก็ได้รับรู้เรื่องราวเก่าไปแล้วอยู่ดี
ก็ถูกของเจ้า
ทันใดนั้นก็มีเสียงเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นมา เสียงนั้นเป็นเสียงที่หญิงสาวคุ้นเคยเป็นอย่างดี
แม่นาง หากข้าจะขอช่วยเจ้าแต่งภาคต่อของนิทานเรื่องนี้ให้ดีกว่าเดิม เจ้าพอที่จะให้โอกาสข้าได้หรือไม่
เมื่อหญิงสาวได้ยินเสียงนั้น เธอก็ยิ้มด้วยความดีใจ ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ คนเรานั้นมักใส่ใจกับจุดหมายที่จะไป จนหลงลืมทิวทัศน์ที่งดงามระหว่างทาง เมื่อประสบกับวิกฤตในชีวิต ก็มักจะวนเวียน คิดถึงแต่สิ่งที่สูญเสีย สิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ จนทำให้เหมือนว่าทุกอย่างเลวร้ายไปเสียหมด และทำให้หมดกำลังใจ ที่จะฟันฝ่าอุปสรรคและปัญหา ทั้งที่แท้จริงแล้ว สิ่งดีๆก็มีอยู่มากมายเช่นกัน เพียงแต่ถูกละเลยไม่จดจำ หากลองปรับเปลี่ยนมุมมอง หันมาใส่ใจในด้านที่ดีให้มาก จะพบว่าปัญหาที่คิดว่าใหญ่นั้นเล็กลง เพราะสิ่งที่ตัดสินว่าปัญหาไหนใหญ่ ไม่ใช่ตัวปัญหา แต่คือกำลังใจของเรานั่นเอง อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ และ Facebook ปัญญายุทธปัญญายุทธ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง